ออโต้วิ่งนำหน้า ออโต้ นะ ตื่นเต้นสินะ หนูวิ่งประคองหนูไม่ต้องรีบวิ่งเร็วพี่พอจะคอยดูแลหนูโอเคไหมครับ ใช่ไม่จะไปพาน้องไปวิ่งวิ่งด้วย
ไปเลย มาแล้วนะ
ต้องวิ่งคุมระยะกันอ่า ระวังเหยียบสายพอสระวังเหยียบสาย พอเตอร์ให้กำลังใจน้องด้วยนั่นน่ะนั่นน่ะตามไปเลยอ่าไกลหน่อยไกลหน่อยเพิ่มระยะขึ้น ออโต้วิ่งมาออโต้วิ่งมา มามามา ดีดีมากเก่งแล้วเก่งแล้วมามา แค่หนึ่งรอบแค่หนึ่งรอบไกลกว่าเดิมแค่นั้นเองมา มาเรื่อยๆเลย เก่ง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  นั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลย พี่พัตเตอร์ให้กำลังใจน้องด้วยเนี่ยไกลนะไกลนะเนี่ย ไกลกว่าเดิมนะเกือบสามร้อยเลยเร็วๆ มาเลยลูกมาเลย ก้าวมาเลยก้าวมาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย มาเลยอย่าให้เขาแซงลูกอย่าให้เขาแซงหัวหน้าเขาจะแซงแล้วหัวหน้าเร็วๆเร็วๆไอ้เขาจะแซงแล้วหัวหน้า
จู จูจูจู จู
หัวหน้าตามมาเร็วหัวหน้าโอ้ยเหงื่อแตกเต็มเลย โอเค เก่งๆอ้าวปรบมือให้กำลังใจน้องเล็กทั้งสองเลยโอเคอ้าวถอดเชือกออกซะถอดเชือก
เป็นสายดำ